ได้เกรด A นะไม่เกิน50
อ๋อ
การไปดูต้นตอนนี้ไปดูของไทยก็ต้นเหี่ยวหมดอ่ะ
อืม อืม
ร้อนจริง มันทั้งโรคทั้งแมลงแล้วถามว่าถ้าไม่ฉีดยานะมันก็ไม่อยู่
โรค อืม อืม
มันต้องฉีดอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไปดูสภาพต้นตอนนี้ก็จะเก็บเลย มันไม่มีเหมือนเขียวอย่างของผมหรอก
อืม อืม เนี่ยแบบปลูกในน้ำเนี่ยถือว่าปลอดภัยสุด ดีสำหรับคนกินด้วย
นี่มันไม่ต้องยาฆ่าแมลงไม่ต้องเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า ผม สรุปแล้วว่าน้ำที่เอามาใช้เนี่ยถ้าไม่สะอาดจริงไม่เพียวจริง มีโปรตีนปนเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์สูง มันจะพืชจะไม่นำสารอาหารไปใช้ได้เต็มที่
มะเขือเทศพอผมนี่ไปทั้งโรงเลยอ่ะ
อืม ถ้าน้ำไม่ดีคุณภาพน้ำไม่ดี
ตอนนี้ใบโอเค
สุด
ใบมันสวยมาก
ครับ
เดี๋ยวก็ใหญ่จานเนี่ยใบก็ดูเลย
ถ้าเราหยุดยอดแล้วก็ใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะขึ้นถึงนู่นเลย
อ่า
สุดนู่นเลย
เออ
คือผมจะเอาใบเยอะๆหน่อยให้มันเลี้ยงลูกหน่อย
อืม
แล้วมันไม่มีห้องครัวปรุงอาหารอ่ะ
ครับ
ใบมันไม่ใหญ่เหมือนเมลอนไง
อ๋อต้องอาศัยจำนวน
แต่ลูกมันอาจจะใหญ่กว่าเมลอน
อืม
ไอ้ตัวนี้ผสมเมื่อวาน
อ๋อ
ไอ้นี่ผสมวันที่2แต่ดูเนี่ยนะ ชุดนี้ที่ผมว่ามันดีนะ ขั้วเนี่ยมันยาว
อืม
ปกติขั้วมันไม่ค่อยยาวกัน
อืม อืม
แค่ดูแต่ละขั้วอันนี้ยาว เนี่ยยิ่งยาวยิ่งแข็งแรง
อืม กี่วันแล้วครับพี่ไอเนี้ยไอ
สีดำนี่มัน3 วันแล้ว
อ๋อ
มันมีสีดำ สีขาว
อืม
สีแดง เห็นมันแวบๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วสีแดงเชือกสีแดง
อืม อืม
ไอเนี่ยเชือกขาว
อืม
เนี่ย มันต้องมีเชือกสีแดงเนี่ยเชือกสีฟ้าเชือกสีฟ้าน่ะมันมีเชือก แรกอันแรกเลยเชือกดำแล้วก็มาเชือกสีขาว
อืม
ขาวแล้วก็มาแดงเนี่ยแดง
อืม
แดงแดงแล้วก็มาฟ้าในฟ้าคือตัวนี้
อืม
เพิ่งผสมเมื่อเช้าในฟ้าเนี่ยมันแต้มเมื่อเช้า4
อืม
วันแล้ว
อายุของต้นทั้งหมด กี่วัน
ต้องลองนับไล่ดูฮะคือชุดนี้มันยังไม่รู้ แต่ผมปกติแล้วในที่เขาปลูกในดินมันอยู่ประมาณ25-28 วัน
อ๋อ
ที่ดินนะ
ครับ
แต่ตัวนี้เรายังไม่รู้มันอยู่กี่วัน
อืม
ผมต้องมัดเชือกไว้หมดไงผมผสมวันไหนมันจะไล่เช็ค
อืม แล้วถ้าลูกมันมีปุ๊บพี่ก็ต้อง
ผมจะใช้มัดต่างหาก
ใช้ ตะกร้า
ใช้ไอ้ถักตะกร้อ
อ่า
สวมแล้วมัดต่างหาก
อ่า
แต่ตัวนี้นะลูกมันนะ
ครับ
สวย นางเอกเลยละเอาเงี้ย
ทำบล็อกเป็นรูปหัวใจรูป
ไปปั้มเลยจ้า
แค่นี้ผมก็ชอบตังค์อยู่แล้ว
โอ้ ลูกว่าจะให้มาเขียนตามลายมันอีก
<laughs> เรื่องมันจะเยอะ
พี่ผสมเนี่ยอีกกี่วันถึงเก็บได้
ผมกะสิ้นเดือนไง
สิ้นเดือนอ๋อนี่สิ้นเดือนนี้
เอออีก30 วัน
สิ้นเดือน
ตัวนี้มันจะเร็วกว่าเมลอนเมลอนมัน45ตัวนี้ผมกะว่า30
อืม อืม
วัน
อ๋อ หลังจาก
ตาม